ปัญหาของประเทศไทยเนี่ยจริงๆคืออะไร
อืม
ค่ะ
ผมคิดว่าหลักๆเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สาม ปัญหาใหญ่ นะครับ แล้วจะมีปัญหาย่อยด้วย
ครับ
สามปัญหาใหญ่คือปัญหาอันที่หนึ่งเนี่ยคือปัญหาเฉพาะหน้ามากๆ
ค่ะ
ว่าอเมริกาเขาจะปิดตลาดของเขาเนี่ยแล้วเราต้องลดการพึ่งพาตลาดสหรัฐเนี่ย
อืม
อืม
เราจะทำยังไง ผมบอกตัวเลขแล้วนะเมื่อกี้ว่าปัญหานี้เป็นปัญหาประมาณหนึ่งล้านล้านบาท
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเราส่งออก เกินกว่าที่เรานำเข้าจากอเมริกาประมาณนั้น
เกิน ครับ
เราจะ redeploy อย่างที่ผมว่าก็คือปรับทรัพยากรการกระจายทรัพยากรยังไง เพื่อที่จะจัดการกันหนึ่งล้านล้านบาทอันนี้นะครับ อันนี้เป็นปัญหาเฉพาะหน้า เพราะอเมริกาเขาเปลี่ยนไป
อืม
นะครับ อันที่สองเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าไอ้ความมั่นใจในประเทศเนี่ยมันเริ่มถดถอยไปอย่างมาก
ค่ะ
นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าภาคครัวเรือนมีหนี้เยอะ นะครับ และอีกส่วนหนึ่งคือตอนหลังเนี่ยรายงานล่าสุดของธนาคารแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับสถาบันการเงินเนี่ยบอกเลยว่า ผู้ประกอบการรายใหญ่เขาคืนเงินกู้
อืม
อืม
แปลว่าเขาพอเขา เขาถอยแล้ว
ถอยแล้วขอขอขอ
ค่ะ
wait and see ก่อนขอดูก่อนสถานการณ์เป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อันเนี้ยมันกำลังเริ่มที่จะมีผลกระทบ ในเชิงไปสมทบกันละมันเป็น
อา
มันเป็นผลที่จะทำให้ข้างในดีไม่ดีมันจะชะลอลงไป ฉะนั้นการทำให้นักลงนักลงทุนแล้วก็ นักธุรกิจเนี่ยเกิดความมั่นใจ ว่ามีโอกาสในการทำธุรกิจอะไรยังไงบ้างเนี่ย
อืม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งมันก็คงจะใกล้ๆกับข้อหนึ่งเหมือนกัน ข้อหนึ่งก็ต้องหาทางอีกเหมือนกันว่าจะหาทางไปทางไหนโอเคนะครับ
ครับ
สองอันนี้เป็นปัญหาระยะสั้น กึ่งกลาง ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการที่อย่างเช่น การกระตุ้นความต้องการระยะสั้น
อืม
ค่ะ
นะครับ มาตรการ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านของรัฐบาล ซึ่งแล้วจะมีคงเติมมาอีกเนี่ย จะเป็นในทำนองนั้น
อืม
ก็คืออย่างเช่นเราจะเร่งการสร้างถนนเร่งการการทำการลงทุนด้านน้ำอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วก็หวังว่าจะทำให้ได้ผล ในระยะสั้นเพื่อกระตุ้นดีมานด์
ค่ะ
ได้ค่อนข้างเร็วรวมทั้งช่วยลดผลกระทบจากผู้ส่งออกของไทยที่ไปที่อเมริกาและอื่นๆที่หาที่ตอนหลังเนี่ยจะมีปัญหาว่าส่งออกได้น้อยลง ก็จะพยายามให้ซอฟท์โลน
ค่ะ
นะครับรวมทั้งช่วยเรื่องของเอ่อเอ่อ เอ่อ คนชาวบ้านที่เรามีหนี้เยอะแล้วก็พยายามช่วยปรับโครงสร้างหนี้
ครับ
อันนี้มันจะเป็นการช่วยในเชิงระยะสั้นระยะกลาง แต่ข้อสามเนี่ยมันเป็นปัญหาโครงสร้างระยะยาวเนี่ยนะครับ ที่เราปล่อยให้มันเป็นปัญหาต่อเนื่องมาเนี่ย มันมีอยู่สามข้อหลักๆแล้วกัน
ค่ะ
ผมจะได้จะไม่ไปให้ไกลลึกไปกว่านั้น อันหนึ่งคือเราขาดแรงงานที่มีคุณภาพที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้
ครับ
นะครับ อันนี้คือ supply นะ
อืม
สองเราขาดพลังงานที่ผมบอกเมื่อกี้
ครับ
อืม
สองอย่างเนี่ยคุณต้องแก้ปัญหาระยะยาว อันนี้ไม่ใช่ปัญหา demand นะ ปัญหา supply
ค่ะ
นะครับ โอเค ข้อที่สามเนี่ยเป็นปัญหา demand แต่ demand ในภาพใหญ่ ผมใช้คำว่าอย่างนี้เราต้องหา product champion ใหม่
อืม
ประเทศ เนี้ย product champion เราเคยบอกว่าเรา
Product Champion โอ เค
product champion เราคืออะไร
ครับ
คือ Detroit of Asia จริงไหม
อา
อืม
แล้วก็เราเคยมี product champion คือท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
นะครับ ท่องเที่ยวยังแข็งแรงอยู่ แต่มันไม่โต
อืม
จะอัปเกรดท่องเที่ยวยังไง จะเอาอะไรมาแทน Detroit of Asia เพราะว่าถูก อี วี ตี
ครับ
ใช่ไหมครับ ผมคิดว่าเนี่ยคือโจทย์ใหญ่ว่าจะทำให้ประเทศเนี่ยมีอนาคตทางเศรษฐกิจ ด้วยการทำอะไร ขายให้
อือๆๆ
อืม
โลกเขา